กลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมอยู่กับ ที่สวนไผ่นานาพันธุ์หนองชะอมปราจีนครับ มาอยู่กับ กระถางไผ่ เขาเรียกว่าไผ่ด่างกาญจนานะหรือบางคนเรียกว่าด่างทองผาภูมิก็ได้ นะครับตัวนี้เป็นตระกูลแนะนะใจแจนโตครัวนะครับ ก็เป็นตัวที่สวยงามครับ แล้วก็ทรงเขานี่นะจะสวยมากลำโตแล้วก็ใบด่างครับ ปรากฏว่าอันนี้นี่มีท่านที่มีอุปการะคุณจะแวะมาดูรับทีเดียวห้ากระถางเลย ลุงก็เลย โอ้ขอรีวิวซะหน่อยนะเพราะว่าดูดิครับเนี่ยรากแน่นๆรากแน่นๆเลยครับ บางถุงบางตะกร้าเอ้ยบางกระถางที่พูดผิดพูดถูกมีหน่อด้วยนะ นี่ครับ นานแล้วครับนี่ลุงแยกไว้เองนี่ประมาณเท่าไหร่เกินห้าเดือนแล้วครับสวยมาก แตกดีแล้วครับ แตกดีพันพันนี้ก็ไม่ใช่ง่ายนะครับแต่ว่าก็โอ้โหจะว่าไปนะตายครึ่งหนึ่งอ่ะเกินด้วย นะครับแต่รอดแล้วชุดนี้รอดแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ